สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ เข้ามาติดตามกันนะครับวันนี้ผมพามาเช็คฟิตเจ้าเหนือธรณีสามชัยวิเศษสุขครับ จะเจอกับเจ้าเพชรดำเพชรยินดีอะคาเดมี่ในรายการใหญ่นะครับยี่สิบหกพฤศจิกายนครับ วันนี้เราจะมาดูกันครับว่าเหนือธรณีการเตรียมตัวไฟนี้เนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ ทักทาย เอฟ ซี ทางแฟนเพจ มวยอาวันนะครับ ปึ๊บ จานจับเป้าสักยก นี่ครับเหนือธรณีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ แบทแมนอายุเท่าไหร่ละ ยี่สิบหก รุ่นรุ่นกันกับเพชรดำน่ะ รุ่นเดียวกันเลยครับยี่สิบหกย่างยี่สิบเจ็ดนะครับ
ไป
อะไรนี่สักสิบห้าที นี่เป็นเหนือธรณีครับ เอามาติดตามแล้วก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ อืม ชกวันที่ยี่สิบหกนะครับยี่สิบหกพฤศจิกายนเนี่ยครับวันศุกร์ อีกสองสัปดาห์ครับ จะเจอกับเพชรดำเพชรยินดีอะคาเดมี่นะครับสำหรับเหนือธรณี อ่า คนบอกสู้เพชรดำไม่ได้หรอกก็ต้องดูครับ แพ้ชนะไม่รู้ครับ เออสู้ได้ไม่ได้เดี๋ยวรู้ครับ ดูกันก่อนครับ เป็นเด็กอุบลเหมือนกันนะครับ ชอบหลักเหลี่ยมลูกเขียนลูกของแบทแมนครับเนียนมากก็ถือว่าเป็นมวยที่ฝีมือดีครับ เดี๋ยวว่าจะให้อาจารย์เฉียบจับเป้าไว้สักยกเนี่ยพี่พี่ชาย พี่ชายมงคลคำ อ่า เดี๋ยวจะซ้อมไปลงนวมกันเหนือธรณี อ่า เพชรดำ หวดชนะหวดแข้งชนะได้แล้วไปเจอกับนักรบอ่า เป็นคู่ดีนะครับเป็นคู่ดี เหนือธรณีก็บอกว่าเจอนักรบได้นะ อ่า พิจัดพิจัด ดาร์บี้แมตช์เมืองดอกบัวอ่าดีเด็กสีเมืองใหม่ ชกวันไหนกับเพชรดำชกวันที่ยี่สิบหกครับวันศุกร์ ร่างกายดีครับ เจ้าแบทแมน ราคาน่าจะเป็นรองราคาออกแล้วเป็นรองห้าสี่ เลยเป็นรองห้าสี่ครับแบทแมนครับ นี่ฤทธิ์บอกว่าลองให้มือหักไปเลย เป็นไงเพชรดำ เหนือธรณีทีเด็ดไหมครับ
ทีเด็ดครับ
เด็ดไม่เด็ดแล้วคุณก็จะเข็ดกันเอง พยักไปไหนแล้วบัง อ๋อไปเรียนเรียนที่ไหนครับ อ๋อ นึกว่าหลบไปเลียแผลใจ
ทำไงล่ะครับ ทำไงล่ะก็เขาให้เขียนแล้ว ไม่รู้แกพูดยังไงผมก็ไม่รู้ดิพอกรรมการดูมือนะมือเลยเนี่ยยังเหมือนคู่อ่ะ
ไม่เท่าไหร่ตอนสัมภาษณ์ถามก็ถามก่อนเราว่าเรารู้เรารู้ไหมว่า ลูกไหนซ้ายขวา
อะไรนะ
เด็กแบบ
รู้จัก
ซ้ายขวาก็ได้
ไม่มีบอกเลยว่าผมล้มบ่อยด้วย
คณะตรงไหนคะ
มันบอกล้มบ่อย ล้มบ่อย
เด็กก็เออเหมือนกันอะ
ชนะตรงกรรมการชูมือครับคือไปว่าเด็กไม่ได้นะของคนนี้
我说。
กรรมการเป็นคนนักมวยนักมวยก็เป็นคนโดนด่าเนี่ย
รู้เรื่องเลย
นักมวยไม่รู้เรื่องอะไรเลยแต่คนที่โดนด่า
แต่ได้เงินอ่ะโดนด่าไป
อ้าวอ้าวอ้าวเฮ้ย ใสจังใส เฮ้ยไล่แขนดีเลยคนเนี้ย
มันโป๊ะ
เฮ้ยเฮ้ย
ที่โบ๊ะ
เสื้อเสื้อเงินไล่แขนเก่งนะ ไม่ธรรมดานะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย อ่าเดี๋ยวเราให้ดูจบยกนี้ครับเพื่อนๆ
ยิงยิงยิง
สวัสดีพี่อภิเชษฐ์วิสัยพันธ์ด้วยนะครับ คุณอภิชาตินะครับสวัสดีครับรองเหนือธรณีจัดไป แล้วก็ด้านซ้ายก็มีสตาร์บอยสตาร์บอยต่อยวันเสาร์เนี่ยครับ เจอบาเยีย แก้มือ รอบรอบนี้สตาร์บอยบอกว่าต้องพกพริกเกลือไปด้วยนะครับเพราะรอบที่แล้วพริกเกลือหกนะครับ จะไปกินฝรั่งกันหน่อย น้ำปลาหวานนะสตาร์บอยจะเจอกับบาเยีย คู่ปรับเก่า วันนั้นขึ้นไปเป็นต่อแปดหนึ่งแพ้สบาย อ้าว เขียนนะโอ้โหฟิตไม่ฟิตดูแล้วกัน
รายการนี้ยังมีไหม
น่าจะมีนะ
ไม่แต่ว่าอันเนี้ยคืองง จะเป็นพรุ่งนี้พรุ่งนี้
อ่าใช่อันนี้เปลี่ยนแล้ว
อ๋อมีดิที่ที่นะ
ฮะ
ที่เอาเบอร์นี่หน่อย
ใช่มีเลย
เดี๋ยวโทรไปถามพี่แชมป์ก่อน
เออ แบทแมนกินดิบนะครับ จากคุณตรีศรีเมืองใหม่นะ มีคนบ้านเดียวกับแบทแมนเลย มาแล้ว สวัสดีเจ้าเป๊กครับ เป๊กปตททองทวี สวัสดีน้องชายด้วยนะครับ เป๊กซ้อมต่อแล้วไหมเนี่ยเป๊ก ไลฟ์เพจเกียรติเพชรหน่อยเด็ ไลฟ์เพจเกียรติเพชร อ่าเดี๋ยวให้ดูจบยกนี้นะครับ สิบเต้นสิบเต้น
ในลิงก์ยังไปรายการ
โอเคก็พอหอมปากหอมคอครับเพื่อนๆครับก็ฝากติดตามเพจ มวยอาวันด้วยนะครับเราก็จะมี นะครับ การไลฟ์สดดีๆแบบนี้เป็นประจำเลยนะครับฝากติดตามมาด้วยก็เดี๋ยวลาไปด้วยภาพการซ้อมของเจ้าเหนือธรณีนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับโอ้เป๊กเป๊กนี่เข้าค่ายซ้อมไหมนะเป๊กอะซ้อมพรุ่งนี้เลยนะเป๊ก เออดีดมากเลยนะ
เอ็กซ์ว่า
เป๊กเดี๋ยวใช้สีเสื้อพี่กุมารดำเนี่ย เป๊กสิทธิ์กุมารดำนี่รับรองว่าเกิด
เปลี่ยนชุดที่สเต็ปเอา
เกิดใหม่เลย
เอา
นะครับ
ชุดก่อน ไม่ว่ากันเลย
อ้าวพี่พี่เก่งพี่เก่งหมูปิ้งบอกว่า อาอาเทรนเนอร์เฉียบเจ้าชู้จริงป่ะครับ
นิดหน่อยครับ
อืมก็ต้องมีบ้างนะอาจารย์นะ
ตอนนี้
เออ
ไม่ใช่รู้มันมีพิษครับ
เออผู้ชายไม่เจ้าชู้เหมือนงูไม่มีพิษนะพี่เก่งนะ
ใช่ ต้องเข้าใจด้วยเก่ง
<laughs> โอ้อาจารย์
เหมือนกันแหละ
อืม
เหมือนกันกับคนสัมภาษณ์เลย
เออ
คล้ายๆกันเลยนะ
ไปไปดีกว่าเออ
ไปไหน
ไปก่อนดีกว่า
เนี่ย
อาจารย์
ก็ไปด้วยกันมาอยู่
เจอเพชรดำเนี่ยอาจารย์คิดว่า แบทแมนมีลูกไหนที่จะไปกำหลาบเพชรดำได้บ้างเนี่ย
ก็ เวลาสมองครับ
สมอง
สมองอาวุธ
เออ ก็คิดว่าเราหลักเหลี่ยมดีกว่า
สมองมวยกับอาวุธมวยอ่ะ ผมว่าไม่
แล้วลูกหนักอ่ะ
คุยอ่ะไม่ใช่มวยทรง
เออเอาอาจารย์เฉียบบอกไม่แพ้มาตรงนี้ ก็จัดไปครับ
นี่เรื่องจริงครับ
ก็ ฝากเพื่อนๆติดตามด้วยแล้วกันนะเดี๋ยวลาไปแล้วนะครับเจอกันรอบหน้าครับสวัสดีครับ
มา